ลอยแล้วเร็ว
จ้า
ยางนับแม่มาเร็วลาติผ้าไปให้โล ตัวฉันคือใหญ่วิกกี้เป็นคนผู้ดีบ้านอยู่บึงกาฬลูกสาวชาวบ้านลอยทองบังเด้อพี่น้องมันนี่พิการ
สองคนบ่มีเวียกงานเหตุการณ์เพราะนั้นโบกไปไฮโล
อย่าเฝ้าโถไปบ้องให้โลน้ำกลอีแม่
อีแม่จะยาเฝ้าไปจะยายางไว้ให้คอยถามแน่
ถามอย่าง
มือนี่มิทุนหลายบอจะกดระบอเงินเดือนนั่นแหม่
เออ
พี่การคอยได้แปดร้อยคอยบอได้หน่อยคือเจ้าดอกแม่
โอ้ยอีหาปากจำมาแก่ก็แม่นละแม่กูบอกได้เป็นรอยเดี๋ยวกูจะทำประกอบมึงอย่ามาหยอกเด้ออีผีบ้าเงินเดือนกูได้เจ็ดร้อยแม่นกูได้หน่อยเป็นหยังล่ะวะ
บ่ได้เป็นหยังดอกจ้าแนะนำสัตว์ดอกแม่จ้าให้เจ้าไปตัดขาเจ้าสิได้สองต่อ
เออ ฮะ ไปมึงเป็นบ้าสมมติจะได้จะจะบอกแม่ไปตัดขาจะอะไรแบบเนี้ย
เอาแม่กะเคิดเบิง
เออ
เงินเดือนผู้เฒ่าเจ็ดร้อย
เออ
ตัดขาแล้วเป็นคนพิการบวกไปอีกแปดร้อย
นี่
รวมกันเป็นพันห้าพูดหนาตืบพูดไอ้แม่
ไม่เข่าทาอยู่ตลาดลอยไปตัดขาออกนะ
กับผมคนผู้ใหญ่ๆชื่อพ่อใหญ่ไก่เซียนใหญ่ชำนาญ
ไม่
ประเภทเรื่องการพนันผมบอกเคยยันเรียนจนคนซาวันนี้คอยดูเธอนาฮะเจ้ามือมันต้องนาลารับรองเลยว่าคอยไม่ลุกทุนรับรองเลยว่าคอยไม่ลุกทุน อ้าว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 ไปจังไหนมาจังไหนแม่ลูกคุณเนี่ย
เอ้า ว่ายก็มาเล่นไฮโลคือเก้านี่แล้วเออ
ดีเป็นจังไหนมือว่านนี่มุเจ้าหมานบอ
ว้ายเมื่อวานนี่เล่นไฮโลข่อยหมานคักพ่อใหญ่เกยเอ้ยเออ
ที่
อันบ่หมานตะลอยนี่ล่ะลอยเสียเงิน
โอ้ยมันกับบ่เป็นตาหมานแล้วอีร้อย
ฮะ
แม่นแล้วมึงเป็นผู้ลงแม่มึงเป็นผู้จับกินน่ะนะ
เอา
สวัสดีค่ะอาพวงเป็นเจ้ามือใหญ่อาชีพพ่อมักเล่นไพ่พ่อดิฉันเป็นเสียนในโลกเล่นจนมีทุนเอามาสั่งเนี่ยสั่งโตให้บ้านเขาเรียกให้โซ่จะเมียให้เลิกฉันนี่ยืนหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้เปิดโตไงคักนะมึงเนาะ
เออ
หมวกกันน็อกกับว่าถอดออกอ่ะ
ใส่หมวกกันนอกมากข่อยว่าเป็นผีบ้า
ไม่ได้เป็นบ้าใส่มากันน็อกจ้า
รถมอเตอร์ไซค์เจ้าจอดไว้ใส่บ้านเนี่ย
ฉันเดินมา
เอา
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 <laughs>
มาเด้อมาเล่นไฮโลแล้วกันเอาใช่ล่ะอีชันผู้ชันไฮโลไปใช่ล่ะ
พุ่น
เอ้า เอา เอามาขึ้นไปยัง
ยายเอาข่อยลงนะยาย
ฮะ เอาลงจะไหนกูไม่ได้เป็นผู้โกนไหนฮะมึง
บอกว่าแล้วข่อยลงนะข่อยย่านข่อยตก
ไม่ต้องเอามันลงผุนเอามันขึ้นหอดหลังทรเลขผุนเลย
ว้าย เอาลงขอ
เอามันลงเอามันลง ตกลงนี่มันใช่ยากว่าได้เล่นนี่ก็ลงแห้งๆแม่
คือเฮาสิปีนขึ้นไปเรียนทั้งเทิงแม่
เออหามึงสูงอีหามึงล่มพันมากกูว่ามันอยู่ปลายตาลผุนนั่น
ลงไปแม่ไง
ลงมาลงมาแล้วเร็วมาเล่นไฮโลเสียเวลาเวลาเอาชานมาปูเอาแปลนไฮโลมากลางมา มาเร็ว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 
แม่
เจ้าหนาวจริงให้จังไหน
ข่อยยาน
แม่จ๋า
ไม่หนังลอย
อันเล่นไฮโลมือนี่อีแม่น่านักหนูเด้อ
ฮะ
แม่น่านักหนู
ไม่หนังกว่า
แม่น่านักหนู
นักอีหยัง
แม่ย่ายักหนู
โอ้ ยักกับว่ายักในอีหามึง
โอ้ ยเนาะอีลอย
จ้า
มันก็เป็นแต่แม่มึงอยากโพดออกไปเนาะมึงก็ลงหมองมันมันมันกว่านี่เนี่ยคือจังกูคือจังแม่มึงเนี่ย
เอากระมากไผ่มากมันลงไผ่ลงมันละเนาะเจ้าของยักเข้าไปหมู่บ้านเนียนเขาได้เงินเจ้าของคือประจายเขา
ถูออก
เอาเลี้ยงมือบ้านพูดได้หรอมันเป็นเลี้ยงมือนี่กูบ่ใจซื่อๆนี่
อ้าวกองหอดคนพิการพุตี
กูบ่ได้ควงยังมาเลี้ยงมือบ้านเลี้ยงมือบ้านเลี้ยงมือนี่
จ่ายมาขวดสิบมีแล้วเรียนว่า
กูบ่ใจกูบ่ใจ
เถียงกันหาพ่อมึงตีมาเล่นไฮโลนี่ไปนังเลี้ยงมันแล้วไปกับมันแล้วไปตัว
นี่คือมาซอยลูก
แทงเสียค่ะแทงเสีย
แท่งเสียจะได้ว่ามันสีกุ้งไก่อ่ะ เราไปทั่วแท้ อัพชันเด้อ
อัน อันตั้งนาซีเด้อแม่
จ้า
อันนั่งมาก
ฟังเลยยาย
หน้าได้กับเขาตั้งโลดอัพชันชัน
เอา
ป้า
ว่ามาดังใสดีแท้
เสียงให้เราจะมาเสียงมวนแท้ บางเช่นสิลงมาเนี่ย คอยสิโต๊ดห้าหก แล้วก็เต็งต่ำ
ว่าย
ล่องไฮโลแม่ได้ว่าเป็นตาเสียแท้
ลงแบบเสี้ยนยังวะ
ตี
เสี้ยนกับเสี้ยนหูขี่หูดากดอกให้โลกเขาตั้งนาซีเขากับโต๊ดซีสามผู้ตัวผู้ใดยักเป็นหมาเด้อนี่
ที่สามนี่กูยากเลย
นี่
เขาว่าเต่งได้ขี่รถต้นได้ยังที่สามมันบอกออกดอกนางแม่สิยักมาเต่งหาฮ่าฮ่าฮ่า
มาน้ำกันอย่ายักกัน มันสีเคียน
อ่ะ
เออ
นิ่งแล้วก็เปิด
อะเปิดพญาไก่เปิด
เปิดซีสามกินหัวแม่กูได้แม่
มาป่ะเนี่ย มันหมันเด้อ
ฟังฟัง
สี่
โอ้ยาสามเนอะ
ห้า
เอา
หาแล้ว
หกเนี่ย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 
เอาถือเต็มข้านเลย
ได้ล่ะ
เอามา
ได้ล่ะ
ปั่นกันเด้อ
แม่มึงเอ้ย
เอามา
เอา
บันไหม
บอกว่าจะหยักจะหยัก
นั่นของเจ้า
มันบอกออกอีหามึง
มันเคียน
เอาไหมเอาตาไหม
สั้นอีก
เอาชันชันฟังฟัง
ฟังเลยยาย
ฟัง ฟังฟังฟังแม่มึงโอ้ยตานี่บ่คักกว่าได้ขอลิ้นซะก่อนเด้อ
มาเร็วๆมาเร็วๆ
นี่มันสีเคียน
จะปากแห้ง
ฮะ
คอยมาเสียงจังสิคอยมาจังเด็กกับบ่บาดคอยเต็งต่ำหมดเลยเนี่ย
ตำอยู่พญาไก
อืม
ตำก่อนกับมาขอเอาตำเอียวดอกตำเอีย
อุ้ย
อ้อมเลยอ้อม
ว
เฮ็ดจังไหนก็จังสีได้หลาย
เทิงๆอ้อมเทิงๆเลยอ้อมเลย
อัน เต็งต่ำหมดหน้าตักพร้อมบัตรคนพิการลงน้ำจังได้ตืม
อีหามึงหาเขากินมึงจะได้เป็นคนพิการว่าเอาไว้
บัตร
ฟุ้งขวาบางได้อีหยังก็ได้ก้อนมู
เอานิ่งแล้วไปนิ่งแล้วไป
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้วก็เปิด
อ่ะเปิดพะยังจะจะเปิดไว้เดี๋ยวเลิกขอใจสิไว้
เปิดออกให้กันเบิ้งไว้ไว้ เปิดออก
สอง
สอง
สาม เอี้ยว
โอ้ โอ้กินเรียบ
เอา
เออ
กินเรียบจะได้ให้ล่อมันออกตามหนึ่งสองสามผุนนั่นเนี่ย
คอยบ่เลยมา
เอ้าผู้ใดว่าค่ะ พูดใช้
พูดใส่
ผู้ใดล่ะแม่
พูดผู้ใดมาเล่นไฮโลน้ำเฮาตีนางวะ
ตำรวจ
อีลอยอีลอยมึงสิไปไหนอีลอยอีลอยกูเสียมึง ว้ายแม่มึงไอ้โจ๊กหำกู บาดที่ท้อง มึงสิไปไหน บาดที่ ไปแม่มึงใส่เหรอวะ บาดที่ท้อง
หามร้อยออก แม่แล้วแล้ว
อย่ามาเอากระตามาเอากระตา
แม่ว่าได้เล่นแม่มาจังหัน
กระตามึงไป
แม่ไปจังหันมาบักละ
บาดที่ท้อง
เออมันน้ำกูบ้าบ่ละบัดเนี่ย โอ้ยตายตายตายกูจะไปรีใส่เอาไม่เล่นยังไงเนี่ยปลอมตัวปลอมตัว
โอ้ยตายตายตาย แม่มึงเอ้ย ป๊าด บอกอ้วนๆแกเดี๋ยวมาเรียนไว้ตายมันเถอะ บ่เห็นหอดส่วนวะนี่แม่ มึงเด้อถ้ากูจับได้เมื่อใดเมื่อใดกูจะเพิ่มข้อหานะจะบอก ฝากไว้ก่อนโอลาน
โอ้ยจ้าไม่จะได้จับไม่ได้บ่บุอ้วนนะจ้า
โอ้ยจับบ่ได้เลยครับบอกอ้วนๆเรียนไว้ไว้ครับ
ตายกูตาย
แล้วผู้หมวดนะครับสองแม่ลูกนะจับได้บ่
จับไม่ได้เลยขาแล้วลอยแม่ไม่ยังโดดว่าเป็นกบ
เอ้าวัดแม่นหยังหนนา
คือลือสีแท้
เอ้า
เอาลือสีตัวนี้ไหม
เขาไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนหาเพื่อนเห็นแล้วเร็ว
เออไปไป
ปู ไอ้ยังก็ปู
แล้วนั่นน่ะ
โอ้ยบ่เห็นที่สมมาเรียนหนีไฮโล
บ่เห็น
อุ้ยคือบ่หันได้ว่าจังไดอยู่
สูมันเรียนไฮโลแม่นบ่
ว้าย
วาย
เพิ่นคือหูจัก
เพิ่นคือหูจัก
อีอันหนึ่งอ้วนๆเป็นเจ้ามือแม่นบ่
บุย
คิว
คิว
อีกสองอีอีหนึ่งเท่าเท่าอีหนึ่งขาลอยแม่นบ่
โอ้ ปานตาเห็น
ปานตาเห็น
มันมีอีก
ฮะ
อ้วนๆแต่ว่าหน้าตามันดีมันเรียน พละละ
บักอ้วนอ้วน มันไปทางไหนก็ปู
กูก็เห็นพ่อล่างๆจำท่าทางบ่ได้
เออ
เดี๋ยวสิหม้อเบิ่งให้นั่งทั้งในเบิ่งสะก่อน
อุ้ยอุ้ยเฮาดีแล้วดีแล้วมาพ่อฤาษีเพิ่นเมตตาที่เพิ่นเห็นเบิดเลยบาดเนี่ยเฮาสิเห็นเบิดเลยว่าขี่ขโมยซุ่มนี่มันไปทางไหนว่าสวดซุ่มเด่นไฮโลนี่รับรองว่ามึงหนีบ่รอดก็แล้วกันละเอา
เออ ครับผม
ตาตาไปแล้วไปแล้ว
บักอ้วนๆนั่นตี
ไปเลยไปเลย
มันใส่เสื้อลายดอก สีขาวสีแดงๆแม่นบ่
โอ้ยแม่นแล้วปูบาดนี้โอ้คือคิวแท้วะ
อันใส่กางเกงสีเทาๆแม่นบ่
ป้าคิวคัก ป้าคิวคักบาดนี้ปูเอ้ย
เออนั่นละสูไปน้ำจับเอาโลดบาเนี่ย
เห็นแล้วเหรอปู
เอาสูเห็นอยู่ใส
มึงนั่งโคโมหมาอยู่เนี่ยฮะ
เอา
ผ่ามึงหลุดออกมึงบ่หูเมียติเหรอ
ว้าย
จับ แม่มึงใจเหลียจับมันจับจับจับเท้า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 แล้ว โอ๊ย แม่มึงไอ้มาจับกูให้จังน้ำมันทำไม
เอ้ย หามึงเอ้ย แม่มึงเอ้ยน้ำแม่มึงยังไรเหยียบน้ำ
โอ้ยตายตายตาย โอ้ย
แม่ง
หมวด เจ้าเล่นออกหนาเจ้าเห็นบ่ว่าบอกว่ามันไปทางไหนครับ บอกผมถามว่ามันไปทางไหนครับ โอ้ย
ไม่หยัง
ดึงออกกว่านี้
เอามาฆ่าอยู่ป่ากูเตะเหิงบัด โอ้ยเมีย
บอกกับบ่หูเรื่อง
จับมันได้เบิดบ่บาดเนี่ย
แจนแจ เจเลนแจเจเลนแจนแจเจเลน
อีกผู้หนึ่ง ต้องจับให้มันได้นะครับผม
แจนแจเจเลนแจเจเลนแจนแจเจเลน
ยังอีกเจ้าคน
ว่าสิไหลลืมอายบ่บางไหลลืมง่าย ฟ้าบ่ง่ายคันดินซ้ายบ่เปลี่ยนบ่บางง่ายให้แก้ภัย
จอดจอดจอดลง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 
ลงจังไหนมุเจ้าน่ะตัวลงข่อยเป็นผู้สันแม่
ห่วย อีนี่เจ้ามือไฮโลคักคักเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะรีบไปไหนครับ
อันที่ไปประชุม
เอ้าทำไมจะไปประชุม
อันเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
แมน
และกระเป๋าอะไร
อันกระเป๋าเอกสารฉันค่ะ
กระเป๋าเอกสาร
แมน
ถ้าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ขออนุญาตตรวจค้นนะครับไปได้เลยไปเอามา
อย่าตรวจอย่าคนฉันตรวจฉันเปล่าฉันถือว่าท่านเพิ่นเอาของฉันขึ้นมา
เอามาเลยเอามาเลย ดึงมา อย่าขัดขืนเจ้าพนักงานค้นดูมันมีอะไร นั่น ฝาไฮโล
ป้าแมนค่ะนี่แหละกว้างเข่าหน่วยมันหลุดเสียใส่บัว
กล่องข้าวอะไรบัด ขนมาอีก นี่จานไฮโลเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละถวยไล่ข้ามจะไปมอบให้ผู้ว่า
ช่วยไล่คำ ห่วยมันจะจับได้ไหมนี่ อะ หลักฐานชัดเจน เนี่ยแปลนไฮโลชัดๆเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละเอกสารเสนอโครงการงบน้ำท่วม
มันจะไปเสนอยังไงเนี่ย
ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายมา
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนี่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
พื้นที่ลุ่มต่ำ
หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนี่เป็นพื้นที่ราบสูง
พื้นที่ราบสูง
หมู่เยาว
อะไรคือหมูเอี่ยว
หมู่หนึ่งกับหมู่สี่นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
อ๋อแล้วมันเสี่ยงยังไง
เพราะมันเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดง
ถ้าหมู่หนึ่งถึงหมู่หกน้ำท่วมต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดไฮโล
หมู่สิบเอ็ดไฮโลมันมีอะไร
อันลงทุนหน่อยๆได้หลายๆค่ะกันเป็นทหารกับจับกินเบือ
แล้ววันนี้ได้ไหมวันนี้
บ่ได้บ่เสียกับยูทุนกันมามีอย่างแล้วฉันขอตัวนะกันฉันจะมาท่านเพิ่น
จ้าเหลียจ้าเหลียจ้าเหลียจับมันทำไมจับจับ
ไม่จ้อยมันขาคอยอยู่
ยึดของกลางมันมาเอาจักรยานมันมา จักรยานสอยดาวเอามาเลย ดึงมา บาดที่ท่อ ดึงให้แห้งดึงให้แห้ง แม่มึงบัด ดึงให้แห้งกระดาษเล็บไปยังออกแห้งเล็บไปยังเอา ยังไปโดดน้ำมันอยู่ จ้าเหลีย ดึง แม่มึงบัด จ้าเหลีย มันไปแล้ว เอาจักรยานน้ำมันน้ำมันเร็วๆน้ำมัน แม่มึงหอดใจแล้วเนาะบัด โอ้ย แม่มึงเอ้ยไปแล้วเร็วมันสิบ่ทันมัน จะมาพากูขี้เสืออยู่
ลอยลอยลอยเอ้ยเปลี่ยนชุดออกแล้วลูกนะมึงอย่าใช้ชุดเก่าแล้วตำรวจที่เจอได้นะลอยไปทางไหนไหนอีลอย ลอยลอยลอย ลอย ลอยลูก ลอยพูดอะไร
แม่
เอา
แม่
เอามึงตีลอย
ปลอมตัวแม่ปลอมตัว
แม่ มึงไปได้ชุดมันอะไรล่ะมาเห็นคือแต่ลอย
<laughs> ได้มาแต่อเมริกา
ฟาดมึงบินไปอเมริกาพุนตีลูก
อเมริกาลาชิน
โอ้ยหามึง
<laughs> คือว่าแม่
โอ้ย สั่นขนมันก็ได้ลอย โอ้ยบัดนี้นะตำรวจจับเข้ามาได้แท้
<laughs> เก่งบอเขาเรียนจบนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะ
เอาห้องมันก็ได้ลอย เอา บัดห้องคือเป็นไก่ย่วงอีหามึง
มันห่วงจังไหนแม่
หอยนกกระจอกเทศเขาก็ห้องเทศเทศซะตัว
ไปเอาไป
มาเร็วๆย่างมาพี่อย่าให้ตำรวจเขา เห็นแล้วลอยแล้วกูจะพาไปรีอยู่ห้องบักม่วงผุดลอยมา หามึง มาเร็วๆเอา มึงอย่าย่างเป็นรอยตำรวจเขาที่จื้อได้
เอาบะยางลอยจะได้แม่ข่อยเป็นลอย
อีหาวกันหาเอาจังฉีดแล้วกันหาตำรวจมามึงอย่ายางเหรอ
ให้ข่อยกิ้งเอาตี
กันนั่งอยู่ซื่อๆนี่ไหน
แน่เพื่อสิบ่ว่านกกระจอกลอยตี
มามาพี่
เฮ้ย แม่มึงเอ้ย
โอ้ย มาจับยากจับซ่าแท้ผู้ไรนี่
ตำรวจมาอีหลีเลย นั่งเร็วๆนั่งขึ้นมาพี่เลย
จักรยานจะว่าขาดคอรอกะจับบ่ได้เจ้าใจมัน
ตำรวจ
ที่มีสูตร
ซัวคัก
ไป
แต่ผู้มวล
กูเห็นจังไหนเนาะบาด
คันเป็นจับจังสี่จับบ่ได้นั่นนายไงเลยเขาออกแท้ๆได้ครับ
อย่าชันนะเลย
ตายตาย
แม่ข่อยสั่น
โอ้ยตายกูตาย
เอ้า
เอา
แม่ข่อยยาน
ไปถามยายแล้วเบิ่งเนี่ยเปียงหาเราเห็น
ไปถามแล้วเร็วจะได้เบาะแส
ยายหวัดดีครับ หวัดดีครับยายเอามายืนฟ้อนหยังเนาะบัดเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ามายืนให้หยังล่ะยาย
เอ้ยแม่มาเลี้ยงนก
นกอีหยัง
นกกระจอกเทศ
ผมไม่เชื่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นั่น
ผมเชื่อแล้ว เป็นอันสี่ดอกยายเจ้าหน้าที่ว่าสิถามเห็นซุ่มเล่นไฮโลแม่ลูกแล่นไก่ไปนี่บ่
ให้ จ้า โอ้ ยว่าเห็นดอกว่าเห็น
เอ้าผู้แม่มันสังเกตยังไงนะยาย
ค่ะ
ผู้แม่มันสีดาแอกๆนะยายเห็นบ่
บ่เด้บ่เห็น
ผู้ลูกผู้ลูกมันสีขาลอยๆตัวยายปรากฏเห็นบ่สังเกตได้ง่ายเลยขาลอยๆ
บ่เห็นดอกค่ะคุณตำรวจ
เอา ถามซื่อๆคือส่งสั้นแต่ละว่า
เอ้ยว่าฉันจะไหนแม่ปวดขา
ไปเฮ็ดหยังมาจักสิปวดขา
ไปดำหน้าโลกา
ดำหน้าโลกาซื่อๆก็สิปวดขา
มาปวดจะไหนไปเตะไม่หาบกามันหล่มลงมาเลยเตะฉละวะ
ชัวปนี้กันนี่ติจ้า
อันว่าชวนดอกจ้าผู้เฒ่าบ่มีตาย่างไปใช้มาใช้หลุดเซ่อชาชา
เอาลูกหลานไปใส่เบิดละวะ
โอ้ย ลูกอันหลานบ่มีมีลูกผู้เดียวมันเป็นรอยฉละวะ
เฮ้ย
เออ
โอ้อันนั้นว่าแมนมันเป็นบ้า
มันเป็นบ้า
จ้า
ตอนนี้ตนแท้ละวะ
จ้า
ให้เว้าน้ำแน่ฉละอา
เออสิเว้าหยังกะว่ามา
เจ้ามาตะบานใด
น้ำคนนี้หาหมูอ้าวฉลามไม่เอามันจะได้ ไล่ลุกขึ้นมาลาลุกขึ้น
ไม่ยังคือจีบคือหยันนกเจ้าของ
จ้า บ่มีหยังดอกค่ะคุณตำรวจหัวไปใส่
ไม่ไง
เอา
ไม่ยังวะ
อัน
ไปจังสัน
อันนกกระจอกเทศพันถอดหัวค่ะถอดหัวก็ได้
เอ้า ท่านถอดหัว
โอ้
จะเอาเอา
ห่วย มันคือหอยตองแรงโอ้ยมันแมนบ่นอบาดนี่
ข้อพับข้อ
อันนกกระจอก
โอ้ยตาย
แผบเนาะ
เทศผีกระสือมเป็นทั้งชีดอกค่ะ
โอ้
โอ๊ย
เอา โอ้ยเนาะ
โอ้ คุณตำรวจ
มันก็ซุ่มไก่ปาดคอบ่แล้วจะยาย
โอ้ยอีหามึงเสียกลับขึ้น
ฮะ ห่วย
มาเปียคือไฟยางล้นยางเถอะ
คุณตำรวจ อย่ามาฉันว่าที่แต่ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ
เออเอาเอาไปซะเอาไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานเจ้าหน้าที่ถามซื่อๆดอกบ่มีหยังดอกยายเออบ่มีหยังดอกยายคันบ่มี
ไปไปเลย หนีซะละ จ้า จ้าโอ้
เอา
ย
เอาเป็นหยังล่ะยาย
คุณตำรวจอย่าจับแม่
เอาจับซื่อๆถามซื่อๆแม่ยายถามซื่อๆแม่หยังล่ะยาย
อย่าจับแม่
เป็นหยังยาย
อย่าจับแม่
เอาไปหยังก็จะจับบ่ได้ โอ้แม่มึง
เออ
แม่ แม่น้ำหยังล่ะยาย
ฉันแล้วบอกว่าอย่าจับมันก็เหี่ยวแตกฉันแล้ว
ธรรมดาละผู้หมวดผู้เฒ่าสายยุ่มบ่ดีครับ
โอ้ย
เออ อันได้ได้เหี่ยวแล้วก็ขอเหี่ยวมันสุดฉันนะค่ะ
เอาไป
โอ้
แม่มึงจะได้ปั่นสินตาก ไปยายไปไปไป
เออ
ขอบคุณเด้อยายเด้อโอ้ย่านจะว่าเหี่ยวแตกแม่มึงเอานกเจ้าไปเลี้ยงไปผุนมันสั่นมันหิวเงี้ยตัวหันแม่
อันให้ไปแล้วมันบอกค่ะ
เออไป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 
เออ
หิวเงี้ยอะไรจะว่าข้ออ่อน
ไปละโอ้ยหามึง
เราหูจักทำมาหากินดิ
โอ้ย
แม่นครับผู้หมวด ผู้เฒ่าบ้านนี้หูจักทำมาหากิน
เอา
ไปละ
ช่วยกันตัวครับ ผู้ลังคนเลี้ยงนกกระจอกเทศได้ขายหอดไข่ส่งต่างประเทศว่าสันเถาะ
เอา
คอยยางมาอีหามึง
ดำหน้าเกี่ยวเข่ารับจ้างกับแม่น
เอา ไม่หยังบาด
รอดเนี่ยละลอยเข้ามายาง
หยุด
เอา
ถอยหลังขึ้นมากกันนะ
ถอยไปยังบัดนี้ เอา
แม่มึงบัน เอา
อีหามึงอย่ายางลอย
เอา
ไม่หยังมากองวอกงอกคือหนังคุ้ยเทะ
ห่วย มาสี่โคโดคือทอสวมแต่ละยาย
เอ้ยนอกมันหิวเงียมันก็เป็นจังสี่ละ
โอ
เออ้
ยเนาะ
แต่งูมันก็ลอกคาบมันนี่นกก็ลอกคาบเพื่อกัน
ตายตายตาย
ไปอีหลาสู่นะลูก จ้าว่าจะไหนคุณตำรวจ
ยาย
จ้า
เจ้าคือเนียนแท้ยาย
เฮ้อ
ฮะ
ว่ามันสิจื้อได้แล้วบ่มันนี้
เจ้าคือเนียนแท้ละยาย
โอ้ยอย่าจับแม่เถอะคุณตำรว
เป็นหยังคือสิจับบ่ได้ยาย
จ ปล่อยแม่ไปเลยค่ะ
เป็นหยังยายเป็นหยัง
อย่าจับแม่
มันสิเป็นอีหยังเดี๋ยวเนี่ย
อย่าจับแม่
แม่มึงไอ้บัตร ไม่หยังล่ะจ้า
โอ้ยอันขอโทษเด้อค่ะแม่ขี่แตก
โอ้ย
เว้ย บวย หมวด
ย่านเนาะ
ขี่อีหลีครับหมวด
ขี่หยังคนหยังสิมาขี่ง่ายขี่ได้เจ้าจะเบ้าไปทั่วจ้า
เว้ยขี่อีหลี
มันบ่แม่นเจ้าจะเบ้าไปทั่ว
โอ้ยขันบ่เสียกับซิบมึง
ห่วย แม่มึงเอ้ยขี่อีหลี
จ้า
ยาย
จ้า
ขี่เจ้าจ้างจางได้ยาย ป้าที่โทกระตามิจะลูกไฮโลอ้อยต้อย
อันยายจับแม่แต่คุณตำรวจแม่เด่นตาหาบาทชี้บาทนึงถก
ป้าเถอะ สลึงเดียวก็เอาจ้าแหล่จับโตเลย
เมียเจ้าแห้งเด่นดี
ง่ายกระตามันเหรออีนั่น อีลอยลูกสาวเจ้าไปใส่
โอ้ยอีลอยมาอยู่หนไปทางพุ่น
มันจะไปใส่ไปบ้าแท้
เห็ดคือคือในอีหามึง
แม่มึง
มันแลนขวามกระแพงไปพุ่นแล้ว
อีนกกระจอกเทศ
จ้า
โอ้ มึงยางเบิ่งกันนะ
จ้า
โตโต ไปมึงไป
นี่
พ่อมึงก็รู้ละบัน ถอยหลัง
จับ
โอ้ โต โตเดินนะ ถอย แม่มึง โอ้ มันบ่แม่นนกกระจอกเทศแล้วมันนกกระทาตัวเนี่ย ป้าจิโธ อีเนี่ยจะมันพูดอะไรเยอะนกเขือ
บ่มีจ้า
ออกมาเบิ่งกันนะ
จ้า
นั่นโอ้ มึงจะลุกออกไป อ้าโธ่ ไปนั่งป้าโถมันยังมาหยอกตำรวจเสืออยู่จ้าแล้วกุญแจมือมาจับได้แล้ว
อีหามึงมาคือเป็ดน้อย
ครับผม
ย่าหนีย่านั่นย่าหนี
จ้าบ่หนีหรอก
มาแล้วครับกุญแจครับ
เอามาอันเดียวจังไดผู้ไล่มีสองคน
ผมหาเบิร์ดโซโดนะครับมีอันเดียวนี่แหละครับ
เจ้าคือปึกแต่หาเบิ่งเทิงตู้คือบ่เอามาคือบ่เอามา
แล้วเจ้าเป็นอย่างคือโมโหจะเตรียมมาสัน
เอาเจ้าเป็นลูกน้องข่อยจะต้องเตรียมไม้ข่อย
เจ้าเราไม่ความเตรียมพร้อมเจ้าต้องเตรียมมาเจ้าต้องเตรียมมามาโพดพ่อแท้เรียกว่ามีความ
เจ้าเฮ็ดบ่ถือก็ต้องเตรียมไม้ข่อยเจ้าเฮ็ดบ่ถือ เจ้าต้องเตรียมไม้ข่อย มันบ่ถือเจ้าเฮ็ดมาเดียวเจ้าเฮ็ดบ่ถือ
เอาเจ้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 า ที่เถียงกันหาพ่อสู้หยัง
ไม่หยังบัด
ปึกแม่มัทดอกมัทดาตั้งย่ำไปตั้งด้านเอาเงินคนนั่นตีสูนั่น ไม่นางกว่าคุณแจมือไม่อันเดียว
มันมีอันเดียว มันมีอันเดียว
ผู้ใดไม่จะคน
สองคนเจ้ากับอีลอยเนี่ย
สองคนมันก็สิไปยากอีหยังสองคนเขาก็ใช้ผู้ละแขนตัวอามานี่กูจะเฮ็ดให้
เฮ็ดจังไหนบัด
เฮ็ดว่าเป็นเจ้าแขนนึงนั่นมานี่จังสีน่ะก็ใช้จังเสียเนี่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 ยมันสิไปยากหยัง
โอใส่จังสี่
อีบางนึงก็เอาแขนนึงนั่นมานี่นี่นี่ นี่นี่ใส่จังสีมันก็เรียกทอดตัวมันจะเถียงกันหาพอสู้หยัง
กูสลาดที่
กุญแจไขออกไปทางใดจ้า
อย่าไปโสกันคุณแกก็อยู่น้ำคุณนี่ละไปร้อย
เอ้าเฮ้ยมวนจับทำไม
จับมา จับมันแม่จ้า
แม่
ที่ไปซ้าย่
ซอยแน
เอานี่
จ้าละวะ
เอา
จะไปใจ
รอยยิ้มเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจทีมตลกสารบันเทิงศิลป์ครับบิกกี้ศรีนานวลมอนศรีล